Altis CNG เข้ามาแล้วใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย มีคันเดียวในร้านเท่านั้นนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยพร้อมใช้งาน ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทนี่ดูสภาพภายใน โทนสีเบจนะครับ รถสวยกิ๊บไม่มีชนหนักจมน้ำไม่มีมาแน่นอนนะครับ มีเล่มพร้อมโอน สภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้ดูภายในนะครับ คันนี้เป็น CNG แท้โรงงานเลยนะครับ ราคา 300,000 กว่าบาทผ่อนอยู่แค่ 6,000 เท่านั้นเอง ใครที่หาอยู่รีบติดต่อเข้ามานะครับ มีแค่คันเดียว ส่วนรายละเอียดเต็มๆคันนี้เป็นยังไงติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์นะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้มี Altis CNG เข้ามาใหม่นะครับ เอาจริงแล้วมันเป็นรถหลุดจองนะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวรุ่น 1.6E CNG ปี 2018 ครับ สีบรอนซ์เงินบอกเลยสภาพสวย ประหยัดน้ำมันด้วยแถมค่างวดเบาๆ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดเต็มๆนะ เดี๋ยวผมพาชมในคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูเลยนะ คันนี้ก็คือหน้าตาโฉมเขาก็จะเหมือนตัว Minor Change ปกติเลย แต่แค่ระบบเชื้อเพลิงของเขามันจะได้ทั้งเบนซิน แล้วก็ตัวน้ำมันล้วนตัวน้ำมันล้วนแล้วก็ตัว CNG ซึ่งเป็นของแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ทะเบียน 7569 นะ สนใจจำคันนี้ไปเลยเลขทะเบียนนี้นะครับ อย่างไฟหน้าของเขานะเขาจะได้ไฟหน้าที่เป็นแบบ Multi Reflector เป็นฮาโลเจนนะครับ ตกแต่งด้วยแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็พวกตัวกันชนนะครับ ริ้วรอยแบบหนักๆ ชนหนักๆ มาไม่มีนะ อันนี้เราล้างทำสปาขัดสีเรียบร้อยเลยนะครับ ฝากระโปรงนะเหลี่ยมลอนคมสันตัวรถนะครับ ดูได้เลย ไม่มีรอยลักยิ้มนะ ชนหนักๆมาไม่มี อันนี้คือเราการันตีอยู่แล้วนะครับ เราขายรถที่เราปรับสภาพและสภาพรถคันนี้บอกเลยว่าเยี่ยมมาก นะ ราคาเปิดอยู่ที่ 359,000 บาทนะ ถือว่าราคานะครับ ไปใกล้เคียงกับตัว Vios ตัว Minor Change ปี 19 เลย ปีรถแตกต่างกันเล็กน้อยปีเดียว แต่ราคารถเท่ากันแถมได้รถที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน CNG บอดี้ใหญ่นะ ถ้าเทียบกับตัวเรื่องราคานะครับ ใน 359,000 บาท มันได้ทั้ง Vios แล้วก็ Altis คันนี้เลย โทรเข้ามาครับ 0984465222 นะ เอามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ อย่างรายละเอียดต่อมา คันนี้ล้อแม็กก็จะเป็นสเปคเดิมโรงงานขอบ 16 นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางของ D-Stone นะ ได้ยาง D-Stone ยางไทยมายางปีเดี๋ยวผมขออนุญาตดูปียางนะ ไม่แน่ใจว่ายางอันนี้ยางปีอะไร อ๋อ ได้ยางปีใหม่เลยปี 23โอเค ได้ยางปี 23 ยังใช้งานได้อีกระยะหนึ่งนะครับ ดอกยางอะไรต่างๆ ยังเต็มอยู่ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถก็ติดฟิล์มมาแล้ว ฟิล์มค่อนข้างใสนิดนึงนะ ประมาณ 40 นะครับ ก็คือใสๆเลยนะครับ ขับกลางวันอาจจะร้อนนิดนึง แต่กลางคืนก็สบายตานะครับ แต่ถ้าต้องการตรงไหนเพิ่มเติมนะสำหรับลูกค้าผมนะ แจ้งผมได้เลย เดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษเลยสำหรับคันนี้นะครับ Toyota CNG นะ Altis CNG น่าใช้มาก ผ่อนเริ่มต้น 6,000 ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ เอามาดูกันต่อนะครับสำหรับด้านข้างผมจะให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ด้านข้างเหลี่ยมมุมคมสันมือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญตัวรุ่นนี้ได้ดิสเบรกมา 4 ล้อด้วย นะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อกระจกบานหลัง part เดิมแน่นอนครับ ของเดิมโรงงานนะครับ อันนี้ของเดิมโรงงาน เส้นไล่ฝ้าติดให้ครบนะครับมีอยู่แล้วเส้นไล่ฝ้านะเวลามีหมอกนะครับมันจะขึ้นฝ้าอากาศเย็นๆมีระบบไล่ฝ้าให้พร้อมแล้วก็ตัวด้านท้าย ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED ตัวไฟหรี่ตัวไฟเบรกนะครับกันชนใสๆสวยๆแบบนี้ครับไฟท้ายเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวโลโก้ CNG ครับ ของแท้เดิมติดมาจากโรงงานนะครับแล้วก็พวกตัวรุ่นนะ Corolla Altis 1.6e นะครับกันชนเหลี่ยมมุมคมสันสวยๆตามนี้นะครับนี่เลยนะน่าใช้นะครับ คือมันเป็นรถที่น่าใช้เพราะว่าราคาหนึ่งมันไม่แรง ราคาไม่แรงเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะ โอเคมันต้องเปิดจากด้านในผมก็ลืมไป นะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดู นะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดู 359,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะรถหลุดจอง Altis ตัวรุ่น CNG นี่เลยคือด้านท้ายเขาที่เก็บของด้านท้ายมันอาจจะถูกกินพื้นที่ด้วยตัวถังแคปซูลนะครับแต่แลกมากับความประหยัดน้ำมันพอเปิดเข้ามามีล้ออะไหล่ประแจแม่แรงมีมาให้ นะครับซีลทางมะพร้าวสภาพสมบูรณ์ด้านท้ายไม่มีการชนและตรงนี้มันจะเป็นตัวถังแก๊สมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตัวถังแก๊สมันถูกปิดอยู่ตรงนี้อยู่ นะมันถูกปิดไว้นะครับถังแก๊สเดิมโรงงานนะครับตัว CNG นั่นเองแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถ ก็จะสภาพเดิมๆนะเม็ดอาร์คตัวตะเข็บนะครับทั้งสองข้างเลย จะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีแบบ ร่องรอยการชนหรือการซ่อมนะถ้าซ่อมมามันจะไม่ใช่แนวแบบนี้แน่นอนเนี่ยยิ่งแผ่นเหล็กตรงนี้นะถ้าชนข้างมา ซ่อมมาไม่ใช่สเต็ปนี้แน่นอนไม่ใช่สภาพนี้นะครับฝาท้ายก็ของเดิมครับ สภาพสมบูรณ์มีแผ่นปิดท้ายเรียบร้อยนะครับกิ๊บล็อกติดอยู่ครบทุกตัวเลยน่าใช้ครับ ราคาถูก นะโอเคเลยสำหรับตัวรุ่นนี้วิ่งทางไกลนี่คุ้มมากนะครับใครบ้านอยู่ไกลนะกลับต่างจังหวัดบ่อยนะครับรถแบบนี้ก็ตอบโจทย์นะถ้าเทียบกับอีโคคาร์เครื่องเล็ก นะครับแรงม้าอาจจะน้อยหน่อยแต่คันนี้ได้รถ body ใหญ่2ระบบประหยัดน้ำมันในราคาที่ใกล้เคียงกับอีโคคาร์ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนในการใช้งานระยะยาว นะครับสำหรับคนที่จะต้องเดินทางไกลตลอดเวลานะ Altis CNG ครับคันนี้ปี 18 ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น คันนี้ 2.89% รถปี 18 เนาะ 2.79 2.89 ได้หมดนะครับผ่อนเริ่มต้น 6,000 มาโอเคเดี๋ยวผมให้ดูภายในต่อ เดี๋ยวดูด้านในนะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์คันนี้ไมล์อาจจะแก่นิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นไมล์แท้ นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 172,000 กิโล นะไมล์ 170,000ได้พวงมาลัยที่เป็น multifunction มาเหมือนกันเหมือนกับตัวรุ่นเบนซินเลยแต่กุญแจจะเป็นเหมือนกุญแจ รีโมทธรรมดานะครับสวิตช์โหมด CNG นะครับแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งเป็นโทนเหมือนตัว 1.6G เลยแต่ว่าสเปคของเบาะเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าเหมือนตัวกระบะรีโวยังคงสภาพสมบูรณ์ด้วยนะครับ สภาพหนังเขาดีมากตัวเบาะสวยๆตามนี้นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะครับระบบไฟเขาเนี่ยทำงานได้ปกติอยู่แล้วเสียบ USB ตรงนี้ได้ USB AUX Air Analog ช่องจ่ายไฟ Power Outlet นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับโดยรวมนะครับรายละเอียดของตัวรถคันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ที่วางแก้วน้ำวางแก้วน้ำแก้วเล็กแก้วใหญ่ได้หมดนะครับ Airbag ก็จะได้7ใบ Airbag 7ใบเลย7จุดรอบคันนะครับภายในสวยๆตามนี้นะครับ เบาะนั่งนะครับเบาะผ้า มี texture มีลวดลายนะครับดูเลย น่าใช้ ไม่เยอะไม่ใช่สำคัญครับถ้าเราเน้นเรื่องประหยัดนะแล้วรถแบบนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะมันเป็นแต่ก่อนอาจจะหาง่ายตอนนี้รถไม่ค่อยมีตัว CNG เนี่ยหลุดเข้ามาคันเดียว ราคาดีด้วย นะครับปี 18 ด้วยนะครับ ดูสภาพภายใน เพดานไม่มีริ้วรอย นะ เบาะสภาพสวยสมบูรณ์ สภาพสวยตามนี้เลย ตึงๆสวยๆนั่งสบายนั่งใกล้ๆได้ไม่มีปัญหา ส่วนป้ายแท็กเบลต์ตรงนี้นะครับ รถปี 2018 18 แท้เลยถ้ามาสภาพแบบนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้าง ตัวจุดน็อตยึดประตูนะครับบานพับต่างๆตรงนี้เดิมหมด กระจกก็ part เดิมนะครับคันนี้กระจก part เดิมกระจก part เดิมติดฟิล์มของลามิน่ามาแล้ว โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะรายละเอียดถือว่าคุ้มนะครับผ่อน 6,000 ครับ นะผ่อน 6,000 ถ้าเทียบกับการผ่อนมอไซค์นะครับโหได้รถติดแอร์เลยประหยัดน้ำมันด้วย ไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวได้ นะหรือว่าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ย ฉันมีมอไซค์อยู่แล้วอยากได้รถเก๋งประหยัดน้ำมันเนี่ยคันนี้เลย นะครับผมแนะนำเลย รถหลุดจองคันนี้น่าใช้ภายในสวย CNG ไม่ต้องไปติดถังแก๊สเพิ่มและดูภายในตัวเบาะนะ เบาะผ้าแบบนี้มันดูแลรักษาง่ายนะครับมันไม่ได้เป็นผ้าแบบที่เป็นผ้าวัสดุเขาดีมากมันจะมีความหนา เนาะแล้วมันจะมีความคงทนสูงแล้วก็ยืดหยุ่นสูง เนี่ยรถไม่ช้ำเลยไมล์ 170,000แต่สภาพแบบนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะ มันคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับกับราคาแล้วก็ตัวรถ ส่วนคอนโซลฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับตรงนี้ตำแหน่งของ Airbag แอร์เย็นปกตินะครับ ภายในไม่มีกลิ่นอับชื้นตัวเบาะเองก็สภาพสวย นี่ฝั่งคนนั่งด้านหน้าซ้ายนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถแผ่นเพจตัวรถคันนี้ผลิตประมาณกลางปี 18 นะ กลางปี 2018 นะครับ โอเคน่าใช้ รถเดิมนะครับรถเดิม CNG โรงงานครับคันนี้มีคันเดียวในร้าน 359,000 บาทครับให้ดูราคาหน้าป้าย ผมให้ดูราคาหน้าป้ายคันนี้มันเพิ่งเข้ามาไม่นานแล้วมันก็ติดจองแล้วก็ตอนนี้หลุดจอง นะครับ เบนซิน CNG นะครับรีบโทรเข้ามาครับ 0984465222 นะครับผ่อน 6,000 ฟรีดาวน์ได้เลยทุกอาชีพติดต่อเข้ามา 0984465222 นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างด้านหน้าภายในห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพคันนี้ มันเป็นยังไงนะครับมีร่องรอยการชนหนักไหมสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวเครื่องยนต์ของเครื่อง CNG นะของตัวระบบ CNG ของ Altis นะครับ4สูบนะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยคือสภาพสมบูรณ์มากนะรายละเอียดตัวสายพานนะครับทำงานปกติเลยแล้วก็กล่องควบคุมระบบ ABS ตัวโครงสร้างเดิมครับ แทงน้ำยาคูลแลนต์นะครับเบ้าซุ้มโช้คด้านหน้าจะเห็นได้เลยว่าเม็ดอาร์คนะครับตัวตะเข็บอะไรต่างๆยังคงเดิม หัวน็อตเดิมครับ หัวน็อตเดิมฝากระโปรงอันนี้ก็ฝากระโปรง part เดิมด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานด้านหน้า นะครับ รูน็อตกลมคมแบบนี้เลยโครงสร้างคือไม่มีร่องรอยของการแบบว่าการซ่อมการชนหนักอะไรพวกนี้มานะครับ นี่สวยๆเลยครับตัวโครงสร้างด้านหน้าตัวหนังสืออะไรต่างๆยังติดอยู่ครบชัดเจนส่วนตัวกล่องตัวนี้จะเป็นตัวพวกกรองพวกกล่องฟิวส์อะไรต่างๆนะครับก็ยังถือว่าสภาพสมบูรณ์อยู่นะเบ้าโช้คด้านหน้าซ้าย แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในนะของตัวฐานฝากระโปรงเนี่ยเรายังเห็นตัวหนังสือคมๆแบบนี้เลยนะไม่มีร่องรอยการซ่อมการโป๊หนักๆอะไรพวกนี้มาไม่มีนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงอย่างที่บอกไปคันนี้คือ part เดิมสติกเกอร์มอก ยังติดอยู่ครบชัดเจนนะครับโดยรวมน่าใช้นะคือคันนี้มันน่าใช้มากเพราะ1มันสามารถเติมได้2ระบบน้ำมันก็ได้จะเป็น CNG ก็ได้นะครับขับขี่ทางใกล้ทางไกลนะเครื่องยนต์ 1,600 ผมบอกเลยว่าคุ้มอัตราเร่งก็ถือว่าโอเคถือว่าดีนะเพราะเครื่องยนต์ถือว่าใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ เติม CNG ถังหนึ่งเนี่ยวิ่งได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยช่วง rate ประมาณ 15-17 โลลิตรก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจะวิ่งทางใกล้ทางไกลคุ้มเลยยิ่งใครที่ใช้งานนะเป็นเซลล์นะวิ่งออกทริปนะหาลูกค้าต่างจังหวัดนะหารถแบบนี้ไว้สักคันผมบอกเลยว่าคุ้มนะคุ้มต่อการ maintenance คุ้มต่อเรื่องเชื้อเพลิงนะครับนะติดต่อเข้ามาเลยเรามีอยู่คันเดียวนะครับจำเลขทะเบียนไว้เลยนะ7569รถหลุดจอง 359,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยสนใจรีบโทรครับ 098 446 5222 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนัดดูรถได้เลยครับผมอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องผมไว้เลยย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้านึกถึงรถมือ2เกรด A นึกถึงผมครับโอ๊ดเพชรยนต์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ